นพร่าหัวใจนรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกรมีความว่า ข่มทำลายทั้งเจ้าโคตรอดสูมาก ยกต่างชาติหมิ่นตนเองไร้คุณธรรม ศีลธรรมจีนสืบต่อกันหลายพันปี วัฒนธรรมเลื่องลือดีใหญ่ยิ่งเอ่ย วัฒนธรรมและศีลธรรมของประเทศจีนนั้น แรกเริ่มเดิมทีนั้นซึ่งสะสมก่อตัวขึ้นจากธาตุศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้าดิน ดังนั้น กาลเวลายิ่งนานจึงผุดผ่องใหม่สดอยู่เสมอ สืบต่อเป็นหมื่นปีมิรู้ขาดสิ้น แต่น่าเสียดายที่บุคคลหลงนิยมในปรากฏการณ์ มุ่งแสดงแต่วัตถุ ดูหมิ่นวัฒนธรรมของตนเองแล้วกลับไปนิยมเลียนแบบตะวันตกโดยสิ้นเชิง การเสพเหล้ากินเนื้อกามลามกที่รุนแรงดุเดือดเต็มไปทั่วทุกหัวระแหง ในสังคมพวกที่ลืมชาติลืมตระกูลนิยมชาติอื่น การดูหมิ่นตนเองนั้นน่าอับอายที่ตนเองเป็นบุตรหลานของพระเจ้าหวงตี้ ซึ่งเป็นต้นตระกูลชนชาติจีน ยิ่งทุกวันนี้ วิทยาศาสตร์เจริญรุ่งเรือง คิดว่ามนุษย์สามารถเอาชนะธรรมชาติ แต่หารู้ไม่ว่าตนเองเพียงแต่เป็นข้าวเม็ดหนึ่งในท้องน้ำมหาสมุทร ถึงแม้จะมีฝีมือยอดเยี่ยม ก็เปรียบเสมือนฟองน้ำน้อยฟองหนึ่งในทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลเท่านั้น จะใช้วิทยาศาสตร์ทำลายธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ใช้ความแยบยลเอาชนะธรรมชาติ จึงต้องรับผลร้ายในที่สุด เมื่อมนุษย์หลุดพ้นจากธรรมชาติก็ตกอยู่ในความไม่ปกติแห่งความเป็นอยู่ของชีวิต ดังนั้นผู้ที่มีเลือดเนื้อจิตใจควรตระหนักให้มากๆ วันนี้เตรียมท่องนรกเจ้าหยางเซินขึ้นบนดอกบัวเร็ว กระผมนั่งเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางได้ ถึงแล้วล่ะ ลงจากดอกบัวเร็ว ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์และท่านหยางเซินมาเยี่ยมคุ้มเราอีกครั้ง การเดินทางคงลำบากมากนะ ที่ไหนได้ เรามารบกวนคุ้มของท่านในวันนี้อีกครั้ง ขอท่านยมพบาลพาเข้าไปชมดูในคุก คราวก่อนข้าพเจ้าได้พูดไว้แล้วว่าจะพาท่านเข้าไปชมนรกผ่าหัวใจโดยตนเอง เชิญตามข้าพเจ้าเข้าไปในคุกเถิด นายทหารคอยให้การอารักขา ขอบคุณมากที่ท่านยมบาลให้ความเอ็นดู เบื้องหน้านั้นก็คือสิบหกแดนพร่าหัวใจนรกน้อย ได้ยินเสียงแว่วแห่งความทรมานแผ่ผ่านมา ข้าพเจ้าว่าคงจะเป็นสถานที่ลงโทษที่คลุมไปด้วยคาวเลือด มวลมนุษย์เริ่มเกิดการเปลี่ยนใจไปแล้วเมื่อตกมาในนรก จึงจำเป็นต้องเฉือนเอาออกรักษาเสียบ้าง พัสดีมาแล้ว ข้าพเจ้าจะไปแสดงความเคารพก่อน ขอน้อมต้อนรับท่านเจ้านายและท่านอาจารย์กับท่านหยางเซินที่ได้มาเยือนคุกของข้าพเจ้า ทราบว่าท่านหยางเซินแห่งสำนักสิแห่งตึงเมืองไทตงและท่านอาจารย์แห่งฟ้าตะวันตกจะมาเยือนคุกนี้ หากมีมารยาทที่ไม่เรียบร้อยขอโปรดอภัยให้ด้วย ท่านพัสดีเกรงใจมากเกินไปแล้ว ข้าพเจ้าติดตามท่านอาจารย์มาเยี่ยมชมคุกของท่านในวันนี้ก็เพื่อที่จะแต่งเรื่องเที่ยวเมืองนรกขอได้ให้การชี้แจงแนะนำ ให้นายทหารรีบเปิดประตู ขอรับคำบัญชาเปิดออกแล้วเชิญเข้าไปชมข้างในเถิด เสียงร้องอย่างอเนจอนาถใจเหลือที่จะทนฟังได้อีกแล้ว มองเห็นยมทูตในคุกล้วนใช้มีดแหวกอกวิญญาณ โทษควักเอาหัวใจราวกับฆ่าหมูและตัดเอาหัวใจออกฉะนั้น วิญญาณโทษถูกมัดติดอยู่กับหลักเสาไม้ อกถูกผ่าออกได้ยินเสียงวิญญาณโทษร้องอย่างเวทนาเพียงคำเดียว ก็สลบไปเลย มิทราบว่าพวกมันต้องโทษอะไรบ้าง ข้าพเจ้าจะราดน้ำคืนชีพให้ให้มันได้คืนชีพขึ้นมา ศักดิ์สิทธิ์พิสดารจริงๆ วิญญาณโทษที่โดนน้ำคืนชีพเข้าหน้าอกแต่ละตนเรียบร้อยดีดังเดิม ตัวก็ฟื้นตื่นขึ้น ข้าพเจ้าจะพาวิญญาณโทษสองสามตนออกมาให้มันเล่าความชั่วของตนเองให้ฟัง วิญญาณโทษฟังคำสั่งทางนี้นี่คือท่านอรหันต์จี้กงและท่านหยางเซินแห่งสำนักเสียแห่งตึง เมืองไทยตรงแดนมนุษย์ตามเทวองค์การมาสืบหาความลับอย่างที่นี่ ว่าแกทำชั่วอย่างไรในโลกมนุษย์ให้สารภาพโดยเร็วห้ามปิดบังเพื่อความสะดวกในการแต่งหนังสืออย่าขัดคำสั่ง ขอรับคำบัญชาขอให้ท่านยมทูตลดหย่อนผ่อนโทษให้กับผมด้วยมิทราบจะได้หรือไม่ประการใด แกเล่าไปก่อนแล้วฉันจะพิจารณาให้เอง เอาครับกับผมตอนเป็นมนุษย์ได้เราเรียนศึกษาไม่น้อยถึงขั้นมหาวิทยาลัยได้รับการอบรมจากแผนสมัยใหม่หลงไหลแบบอย่างทางตะวันตกในมหาลัยมีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งเป็นผู้ถือศาสนาคริสต์ ท่านปลอบให้ผมถือคริสต์ด้วยโดยบอกว่าเพียงแต่ศึกษาภาษาอังกฤษในชั้นสูงแล้ว ยังมีโอกาสไปเรียนนอกอีกด้วย ก็ผมคิดถึงหนทางในอนาคตเห็นว่าการนี้เป็นทางที่ดีทางหนึ่งเหมือนกันเลยตกลงรับคำอย่างง่ายดาย จากนั้นมาผมอยู่ล่างก็ไปบวชฟังการบรรยายธรรมจากบาทหลวงเรียนภาษาอังกฤษ สาวกผู้ถือคริสต์ล้วนแต่งกายแบบสากลทันสมัย ฉะนั้นผู้ถือคริสต์จึงมีคนหนุ่มมากที่เป็นเพื่อนฝูงกัน ประการแรกจะได้ความรู้ประการสองสามารถรู้จักคนมาเป็นเพื่อนกันได้มากขึ้น และมีการจัดงานต่างๆเสมอคิดเป็นคณะสังคมแห่งคนหนุ่มคณะหนึ่งหลังจากรับการล้างบาปแล้วในใจคิดว่าทางบ้านไหว้เจ้าไหว้พระมันไม่เหมาะสมกับการสมัยเสียแล้ว ล้วนเป็นการไหว้ตัวรูปเป็นผู้ที่งมงาย ตอนโรงเรียนปิดพักร้อนกับผมกลับไปอยู่บ้านก็ตั้งใจเปลี่ยนแปลงความเชื่อถือของคนในบ้าน เริ่มพูดจาหว่านล้อมบิดามารดาให้ละทิ้งนับถือตัวรูป เนื่องจากบิดามารดาหลงไหลเชื่อถือมั่นยึดมานานจึงไม่ยอมเชื่อฟังคำกับผม กับผมเกิดความโกรธเคืองขึ้นในแวบหนึ่งก็เลยขนเอาป้ายเจ้าป้ายของบรรพบุรุษไปโยนทิ้งยังพื้นดิน บิดามารดาเห็นเข้าโกรธจนหน้าเขียวหน้าเหลือง ควักเอาเก้าอี้ฟาดตีกับผมเมื่อได้รับการเสียดแทงใจกับการนี้กับผมจึงไม่กลับไปอยู่บ้านอีก เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วได้ติดตามบาทหลวงออกไปประกาศธรรมและได้เข้าทำงานในคริสตสมาคมนั้น ต่อมาตายลงด้วยอุบัติเหตุรถยนต์ ขณะที่ตายนั้นพระผู้เป็นเจ้าท่านพระเยซู ก็มิได้ให้เกียรติมารับไปขึ้นสวรรค์ กับมีแต่ยมทูตดุๆสองตนคุมตัวมายังนรก ผ่านการตัดสินจากยมบาลและให้คุมขังไว้ในนรกพร่าหัวใจของท่านยมบาล อภัยโทษให้กับผมด้วยเถิด การนับถือศาสนานั้นอันที่จริงแล้วก็มิได้แบ่งแยกออกเป็นเขตแดนอันใด ทุกๆศาสนาล้วนจะเลื่อมใสนับถือได้ แต่แกนี่มันลืมตัวลืมต้นตระกูลทำลายล้างผลาญป้ายเจ้าป้ายบรรพบุรุษ การเชื่อถือแบบแกอย่างนี้จะสอนให้ชาวมนุษย์ที่ดื่มน้ำต้องลึกถึงแหล่งต้นน้ำได้อย่างไร หมายความว่าระลึกถึงบรรพบุรุษที่ให้กำเนิดสืบต่อมา ถึงแม้ว่าผู้เผยแพร่ศาสนาบอกไม่ให้กราบไหว้ตัวรูป แต่แค่ไม่เข้าใจธรรมแห่งความเป็นจริง ไม้กางเขนคัมภีร์คริสต์บาทหลวงนั้นก็เป็นตัวรูปเช่นเดียวกัน แล้วแกทำไมจึงกราบไหว้นับถือเล่า ที่ว่าสลัดทิ้งซึ่งตัวรูป ก็คือต้องการให้แกมองเห็นความไม่เที่ยงแท้ในโลกมนุษย์ อย่าไปหลงเสพสุดทางเรือนร่างเนื้อหนังมังสา ควรเสริมสร้างความว่างเปล่าทางจิตใจเต็มที่ไม่ไหวตัวรูป ก็คือยกย่องการเชื่อถือเลื่อมใสแห่งจิตใจ เพื่อที่จะแสวงหาทางอยู่ยืนยงตลอดไป แกเข้าใจในความหมายนี้ผิดไป การทำลายป้ายชื่อบรรพบุรุษเท่ากับตัดขาดกุศลบุญของบรรพบุรุษ อยากจะถามว่าตัวแกมาจากแหล่งใด แกแซ่อะไร ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนสืบเนื่องมาจากบรรพบุรุษ บุรุษสวรรค์ ตัวเสียงตี พระเจ้าองค์ใหญ่ บรรพบุรุษคือ เสี่ยวเซียงตี พระเจ้าองค์เล็ก แกลืมต้นตระกูลข่มโคตร ไม่ใช่ความมุ่งหมายอันแท้จริงของพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นสวรรค์จึงไม่รับ ต้องตกลงมาอยู่ในนรก ไม่แก้สภาพมาตามความจริงจะลดโทษในสองเดือน เมื่อหมดกำหนดการลงโทษแล้วให้ส่งไปยังหกช่องทางเพื่อไปผุดเกิดอีกครั้ง การเลื่อมใสนับถือศาสนาคือการฝึกฝนอบรมจิตใจ ไม่ใช่ว่าพวกปัญญาอ่อนวุ่นวายกันเอง การต่อต้านซึ่งกันและกันอ้างตนเองถูกต้อง กฎสวรรค์ได้วางไว้แน่วแน่แล้ว ที่โจมตีหาว่าศาสนาอื่นไม่ถูกต้อง อ้างอวดว่าศาสนาตนเองถูกต้องนั้น ได้บังเกิดจิตใจแห่งการแบ่งแยกแล้ว จิตแห่งเมตตากรุณานั้นสูญสิ้นไปแล้วจึงไม่สามารถสำเร็จธรรม ถ้าว่าคนพวกนี้สามารถสำเร็จธรรมแล้วก็หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเกิดการลำเอียง ต้องดูคนที่นับถือศาสนาใดแล้วจึงให้ความคุ้มครอง เมื่อนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าก็จะเกิดขัดแย้งวุ่นวาย สวรรค์ก็กลายเป็นสนามรบ จะมีชื่อว่าแดนแห่งความผ่องแผ้วสดใสยอดสุขได้อย่างไร วันนี้เวลาหมดแล้ว วันอื่นค่อยมาเยี่ยมชมใหม่ เจ้าหยางเซินเตรียมตัวกลับสำนัก นายทหารตั้งแถวนมัสการส่งท่านอาจารย์ เพราะเหตุเวลาดึกมาก อยู่นานไม่ได้ขอขอบคุณท่านยมพบาล และพัสดีกับนายทหารทั้งหลายในการให้คำแนะนำเราขอลาก่อนละครับ รีบขึ้นดอกบัวเร็ว ครับผมนั่งเรียบร้อยแล้ว เชิญอาจารย์ท่านเดินทางกลับเถิด ถึงสำนักเสียเหียงตึงแล้ว หยางเซินลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม